สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะ ทั้งสัมภเวสีอะไรก็ว่าไป <laughs> เอาเป็นว่ากราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะ FC ฝั่งคุณตาแฟมิลี่ฝั่งน้าแต่แล้วก็ฝั่งคุณโหระพาแล้วก็คุณตั้มนะคะ แล้วก็ อีกหลายๆท่านนะที่เข้ามาชมคลิปและเข้ามากดไลค์ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ สวัสดี คนที่เห็นต่างด้วยนะคะ <coughs> พวกอวตารแหละพวกนี้มันไม่มีตัวตนหรอก มันกล้ามาว่าเรา มันไม่มีตัวตนหรอก หรือมันอาจจะเป็นพวกที่กระจอกงอกง่อย พวกที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวเอง คนประเภทเดียวกับอีดากดำไง <laughs> เหมือนกับดากดำเนี่ย ขนาดตำรวจจับแล้วมันก็ยังไม่ยอมรับตัวเองนะ ก็ไม่แปลกหรอก แล้ว FC ของมันก็ไม่จริงไม่จริง ไม่ใช่ดากดำไม่ใช่ดากดำ ไม่จริงไม่จริงดากดำไม่ได้โดนจับพันนะ <laughs> นะคะ ก็ไปใส่คือหลายถึงเนาะ ดากดำไม่ได้โดนจับมันว่า ไอ้พวกไอ้ FC ที่ สติปัญญามีปัญหาเรื่องการรับรู้ความจริง <laughs> นะคะ FC ของฝั่งไอ้เถิกอีแถอีแถไอ้เถิกเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการยอมรับความจริง เหมือนพ่อมันนั่นแหละ <coughs> เหมือนไอ้แถเหมือนอีเถิกนี่มันก็ ยอมรับความจริงไม่ได้ในทุกๆเรื่อง มันจึงต้อง แถกันมาตลอดพูดง่ายว่าเป็นพญาแถนะ แถไม่ยอมรับแล้วก็ไปโจมตีนะแต่นะคะ เรื่องรถตู้อะไรนี่แหละ จริงๆแล้วเรื่องรถตู้หรือว่าเงินกู้ 200,000 300,000 อะไรก็แล้วแต่ มันไม่เกี่ยวกับ แถนะ เพราะว่าตาชาญเขาจะกู้ให้ลูกเขามันก็ไม่เกี่ยวกับลูกเขย มึงอิจฉาเขาเหรอ <laughs> มึงอิจฉานะแต่เหรอจ๊ะ เพราะว่ากูดูแล้วขนาดมึงมาไล่สองช่องน่ะ ยังสู้นะแต่ช่องเดียวไม่ได้กูเห็นเมื่อคืนน่ะ เอาไอ้เจ้าบ้าเจ้าแบ้ไอ้เจ้าแป้เจ้าปู้ไอ้อะไรของมึงน่ะ กูเห็นมาไล่ช่วยไอ้แถอยู่ ก็ยังสู้หน้าแต่ไม่ได้ รวมกันแล้วยังไม่ถึงหมื่นเลยมึงสองคนน่ะ <laughs> นี่คือบ่งบอกถึง FC ที่เขามีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด แล้วเขาพร้อมที่จะรับรู้ความจริงโดยไม่คลางแคลงใจนะคะก็คือหมื่นกว่าคน 12,000 คนเนี่ย ถ้าจะเป็นพวกสัมภเวสีที่เข้ามาป่วนนะแต่ก็น่าจะมีประมาณ2 คน <laughs> และกูต่อให้พวกมึงอีกสัก10 คนก็แล้วกัน นอกนั้นจะเป็นFC ที่มีความเฉลียวฉลาด แล้วก็เป็น FC ที่มีสติปัญญาเป็นเลิศ แล้วก็เป็น FC ที่น่ารัก น่าชื่นชมนะคะ หมื่นกว่าคนเนี่ย สุดยอดนะคะที่มาป่วนเป็นสัมภเวสีก็ตีว่าสัก10 คนก็แล้วกัน มึงก็ไม่ต้องมาพูดว่าทำไม เหมือน มันมีอยู่ช่องหนึ่งนะคะมันมีอยู่ช่องหนึ่งชูชกนะคะชูชกบอกว่า มีคนก็ไปดูตั้งหมื่นกว่าคนทำไมยอดกดไลค์แค่ 2,000 พะนะอ้าวบางทีเขาก็ลืมกดนะ แล้วมันบอกว่า ยอดที่เต็มตรงนั้นน่ะเยอะๆ 7-8 พันน่ะเป็นคนของมันเป็น FC ของมัน ไม่เกี่ยวเหมือนกูเนี่ยบางทีกูไปดูเพลินกูก็ลืมกดให้เขาเหมือนกันนะกูก็ลืมกดไลค์ให้น้าแต่อยู่หลายๆช่องคือมันฟังแล้วมันนะมันฟังแล้วมันโอ้โหมันโอ้ยมันได้ความรู้ฟังแล้วมันชื่นใจนะก็เลยลืมกดไงคะ <laughs> ที่เขาไม่ได้กดไลค์ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่เขาว่าเป็นพวกของพวกมึงนะ เขาเป็นพวกของน้าแต่นี่แหละแต่ลืมน่ะก็ไม่เป็นไรพวกเราก็พยายามเตือนสติกันว่าอย่าลืมกดให้น้าแต่นะกดไลค์นะเข้าใจยัง <coughs> คือพวกมึงเนี่ยเป็นพวกที่แบบมโน สร้างภาพ แล้วก็ข้อสำคัญพวกมึงไม่เคยยอมรับความจริงแม้แต่ครั้งเดียว นะคะสันดานเหมือนกันเลยกูก็ไม่แปลกหรอกที่ FC คิดเหมือนมึงนะแถนะเพราะมึงเนี่ยมันเป็นต้นแบบของความเลวร้าย <laughs> เป็นต้นแบบของความแถเป็นต้นแบบของความไม่ยอมรับความจริงพวกหลอกลวงตัวเองไงคะ เมื่อคืนเห็นออกมาโต้นะแต่พยายามพูด action นู่นนี่นะกูว่ามึงไม่ต้อง action หรอก ถึงมึง action แค่ไหนคือสันดานแท้มึงก็ยังอยู่ นะ มันสันดานแท้มึงก็ยังอยู่ในแววตา สันดานตอแหลก็ยังแสดงออกที่สีหน้า โดยเฉพาะคนอย่างกูเนี่ยเข้าไปดูมึงนะเมื่อคืนนะกูก็ดูออกว่ามึงพยายามที่จะแบบว่า มาโต้กลับนะแต่มันฟังไม่ขึ้นมึงก็ใจไหมแถ มึงฟังเรื่องอื่นเถอะเรื่องนี้มันฟังไม่ขึ้น ไอ้เรื่องที่พ่อก็ไปกู้ตังค์มาให้ลูกเขาเป็นเรื่องปกตินะคะพ่อแม่เขารักลูกเขาแล้วผิดตรงไหน มึงก็มีพ่อแม่กูถามนะพ่อแม่มึงหมดกับมึงไปเท่าไหร่ฮะแต่ฮะมึงสร้างเรื่องมาเท่าไหร่แล้วก็เหมือนกันพ่อแม่เขาก็รักลูกเขา ก็จะให้เงินลูกเขา200,000 300,000หรือ400,000หรือเป็นล้านมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเป็นกูกูก็ให้ลูกกูนะ เพราะคนเป็นพ่อแม่ให้ลูกได้ทุกคนแหละ ว่าแต่ว่าลูกเนี่ยจะมีความกตัญญูหรือไม่นะคะ สังเกตนะคะเหมือนอีเถิกเนี่ยมีคนมาด่าแม่มันนะแต่มันก็บอกว่ามันไม่อาจไปห้ามคนที่เขาด่าแม่มันได้ <coughs> มึงไม่อาจห้ามคนที่ด่าแม่มึงได้แต่มึงก็มีสิทธิ์มึงอาจที่จะออกมาปกป้องแม่มึงได้นะ มึงไม่ต้องห้ามกันหรอกเธอแค่มึงออกมาแสดงความ กตัญญูว่ามาปรามเขาว่าเฮ้ยนั่นแม่กูนะ มึงจะด่านะแต่อะไรมึงก็ด่าไปแต่มึงต้องยกเว้นคุณยายสมควร นะคะ มึงก็ต้องพูดอย่างนี้นะเถิกนะไม่ใช่ว่าห้ามเขาไม่ได้หรอกขนาดพ่อแม่เขายังห้ามเขาไม่ได้มึงก็ยอมรับชะตากรรมต่อไปได้เลยมึงจำปากกูไว้นะ มึงจำปากกูไว้กูยังไม่ตายง่ายๆวันนี้มึงไม่คิดจะออกมาปกป้องแม่มึงสักวันหนึ่งจะไม่มีใครมาปกป้องมึงนะเถิกนะ มึงจำไว้นะ เวรกรรมทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเวรกรรมไม่เคยลืมหน้าที่ เขาให้ชีวิตมึง แม่คือผู้ยิ่งใหญ่แม่เป็นผู้สร้างลูก แม่เป็นผู้สร้างโลก ความกตัญญูสักนิดมึงไม่มีให้แม่มึงเลย กูได้ข่าวว่า มึงให้แม่มึงเลี้ยงลูกเนี่ยมึงให้แม่มึงแค่เดือนเดียวหลังจากนั้น แม่มึงก็ดิ้นรนหาเงิน ซื้อนมให้หลานกิน ก็ไม่แปลกเพราะกูดูดวงมึงไว้แล้วว่ามึงเป็นคนที่ขี้เหนียวไงคนอย่างมึงเห็นแก่ตัวเอาตัวรอด อะไรที่มึงได้ประโยชน์อะไรที่มึงได้อะมึงทำนะแต่ถ้าให้ทำเพื่อคนอื่นมึงก็ไม่ทำไง นี่คือสันดานของมึงนะเถิกนะ กูนี่พยายามพูดกับพวกมึงดีๆเพราะว่าเดี๋ยวสัมภเวสีจะมาดิ้นตายในห้องกูกูขี้เกียจจัดงานศพ กูขี้เกียจเรียกปอเต็กตึง <laughs> นะเถิกนะ <coughs> แล้วก็กูได้ข่าวว่ามึงชงซีรีแลกยังไม่เป็นเลย <laughs> ทำไมมึงโง่อย่างเนี้ยซีรีแลกนะชงง่ายกว่านมอีก <laughs> ซีรีแลกก็เอาน้ำอุ่นลงไปชงไงคะ แต่กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงโง่จังเลย <laughs> กูคันจมูกพูดไปก็คันจมูก มึงโง่มากเลยอ่ะ แม้แต่ซีรีแลกมึงก็ยังชงไม่เป็นแล้วกูก็ได้ข่าวว่ามึงก็เลี้ยงลูกไม่เป็นด้วยนะ <laughs> คุณยายเขาไปเกี่ยวข้าวกลับมาหน้าลูกมึง นึกว่า เอธิโอเปียนึกว่า นิเชาหน้ามีแต่กระดูก เนื้อก็ไม่มีผอมมากเพราะมึงเลี้ยงลูกไม่เป็นไง มึงไม่หาอะไรให้ลูกมึงกินเลยกูว่าถ้าไม่มีคุณยายสมควรลูกมึงคงไม่โตถึงวันนี้ ใช่ไหมคะ เวรกรรมมันก็ทำหน้าที่มึงก็อย่ามาภาษาอีสานว่ามึงอย่าโอ้อาวเด้อถ้าวันหนึ่งจะบ่มีคนมาปกป้องเธอ เธออย่าเสียใจนะ เพราะวันนี้ สิ่งที่เธอควรทำก็คือออกมาปกป้องผู้ให้กำเนิดแต่เธอเลือกที่จะไม่ทำเธอจำไว้ กรรมที่ทำกับพ่อแม่ บุญที่สร้างกับพ่อแม่ ไม่มีอะไรต้านได้ กรรมก็เช่นกัน ถ้ามึงทำกับท่าน มึงไปทำบุญกี่ร้อยกี่พันวัด ก็ ไม่อาจมาช่วยเหลือมึงได้ในเรื่องนี้ สักวันหนึ่งมึงจะถูกคนอื่น ทอดทิ้ง มึงจำไว้นะมึงอาจจะคิดว่า วันนี้กูมี FC อยู่ในมือ FC รักกู แต่มึงรู้จักคำว่าพลังแห่งบาปไหม บาปที่ทำกับพ่อแม่น่ะ ยังไงก็ยิ่งใหญ่และมึงจะได้เห็นความมหัศจรรย์ของกรรมตัวนี้ มึงอย่าคิดว่าวันนี้ มึงลอยอยู่บนอากาศ และมึงไม่มีทางที่จะตกลงมาดินแน่นอนมึงคิดผิดนะเถิดนะ คนอื่นกฎหมายอะไรก็แล้วแต่อาจจะเล่นงานพวกมึงไม่ได้อาจจะดึงมึงลงมาไม่ได้แต่กรรมดึงมึงลงได้แน่นอน กูไม่ใช่ญาติพี่น้องมึงกูไม่ใช่ลูกยายสมควรแต่วันนี้กูจะออกมาด่าแทนคุณยายเหมือนกัน เพราะกูจะปกป้องคนที่เป็นเพศแม่ นะกูจะเข้าข้างคนที่เป็นแม่ กูไม่เข้าข้างคนที่ได้ชื่อว่าลูกอกตัญญู วันนี้กูชื่นชมแม่สาวิตรี เขาออกมาปกป้องแม่เขาเมื่อคืนน่ะเป็นน่าชื่นชมยิ่งนัก แม่สาวิตรีเป็นคนไม่ค่อยพูด และเป็นคนที่สะอาดมากบ้านแม่สาวิตรีนะสะอาดสะอาดทั้งที่เขาก็เป็นบ้านที่ว่าขายของอ่ะ ผิดกับบ้านเธอกูนึกว่ารังหนู <laughs> บ้านเธอนะ แม้แต่กางเกงในก็ยังให้พ่อผัวซักอ่ะ เธอคิดได้ยังไง เธอคิดว่าเธอทำถูกเหรอ กางเกงในผ้าถุงเสื้อผ้ามึงคิดยังไงมึงให้พ่อผัวมึงจับอ่ะ มันบาปกรรมนะเถิกนะ ยังไง นะแต่ ก็ไม่ผิด ต่อให้ไอ้แถจะมาพูดเกี่ยวเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น มันทำลายความศรัทธาของ FC อย่างพวกกูเนี่ย ที่มีต่อนาแต่ ไม่ได้หรอก เพราะพวกกูเชื่อมั่นว่านาแต่วันนี้ ทำสิ่งที่ถูกต้อง ข้อสำคัญเรื่องอื่นกูอาจจะไม่ใส่ใจมากนะ แต่กูมองเห็นชัดเจนคือความกตัญญูแม่เขา เขาดูแลคุณยายสมควรนี่คือบุญใหญ่ของน้าแต่ ความดีก็คือความดีไง ทำอะไรเขาก็เจริญรุ่งเรือง ถึงแม้วันนี้น้าแตอาจจะมีรถตู้ราคาเป็นล้านกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าวันหน้าน้าแตจะไม่มีนะจ๊ะ เธอเอ๋ย เธอไปปกป้องคนอื่น แต่ไม่ปกป้องแม่ตัวเอง ช่างน่าละอายยิ่งนัก สงสารจังเลย สงสารความคิด สงสารคำพูด ปากของเธอก็บอนหาแต่คุกแต่ตาราง ไปจิกกัดทนาย หาว่าทนาย เปรียบเหมือนหมอมารักษาคนไข้ แล้วทำไมไม่รักษาคนไข้ให้หายป่วยล่ะ ทำไมถึงทิ้งคนไข้กลางคัน เธอรู้ไหม คนไข้อย่างเธอกับแถน่ะ มันเกินเยียวยา ไม่ว่าจะเอายาตัวไหนมารักษา ก็หายไม่ได้ เพราะมันเป็นสันดาน มันเป็นนิสัย เป็นความต่ำตมนะ มันเป็นความชั่วร้าย มันเป็นตัวแทนแห่งความอำมหิต มันเป็นตัวแทนแห่งความเลวร้าย ใจดำ ไม่มีความเมตตา อย่าพูดเรื่องอื่นเลย แค่แม่มึงยังไม่ออกมาปกป้อง นี่ก็คือยืนยันได้ว่ามึงมันเป็นคนเลว นะเถิกหน้าเถิกเลวโดยสันดาน เถิกไม่ใช่เพิ่งมาเลว เถิกทำบาปทำกรรมกับพ่อแม่ มึงเอาลูกให้พ่อแม่เลี้ยง มึงก็ไม่สำนึก ทั้งที่ว่าค่านมมึงก็ไม่ได้จ่าย มึงจ่ายแค่เดือนเดียว หลังจากนั้นยายก็หาตังค์ไปซื้อนมให้หลานกิน ทำไมมึงไม่สำนึก วันนี้เป็นวันที่มึงแข็งแกร่ง มึงมีบริวาร มึงมีคนช่วยเหลือมึง แค่มึงออกมาปกป้องแม่มึง มึงจะตายไหมเถอะ กูถามมึงสักคำ แค่ปกป้องแม่มึงเนี่ย มึงจะตายไหม มึงกลัวเขาไม่รักมึงเหรอ กลัว นี่ไม่ใช่ฟันปลอมนะเว้ย นี่กูอมยา เดี๋ยวมึงว่ากูฟันคุยจนฟันปลอมหลุดไปเนี่ย <laughs> มึงกลัวไอ้หน้าผี ไอ้ผีกระหัง ไอ้มุดช่องคลอดโกรธมึงเหรอ มึงไปบูชาผี มึงไปบูชา ผีกระหัง แต่มึงไม่บูชา พระอรหันต์ผู้ยิ่งใหญ่ แปลกจังเลยนะ ความคิดของพวกมึงเนี่ย แทนที่จะปกป้องแม่ โอ้ยไปปกป้องผีกระหังที่มดอยู่ในช่องคลอด ไอ้บ้าน้ำกาม ไอ้เมาน้ำกาม ไอ้เมาช่องคลอดผู้หญิงน่ะ ทำไมสติปัญญาพวกมึงคิดได้แค่นี้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าเวทนานะ เหมือน FC พวกมึงก็พออีดากดำถูกจับก็นั่นแหละ เป็นไปไม่ได้ ดากดำไม่ถูกจับ กูรู้นะที่พวกมึงออกมาปิดข่าวเนี่ยเพราะพวกมึงกลัวดากดำจะแฉพวกมึงใช่ไหมพวกมึงมันเป็นแก๊ง18มงกุฎหรือเป็นแก๊งยากุซ่าหรือเป็นแก๊งมาม่าหรือเป็นแก๊ง โอเละ <laughs> โอลาโอเละ <laughs> พวกมึงทุกตัว ถ้าทำดีก็จะได้ดี ถ้าทำไม่ดี เวรกรรมเริ่มประกาศสงครามกับพวกมึงแล้ว นี่เป็นการเตือน ครั้งสุดท้าย ให้เธอออกมาปกป้องแม่ แต่เธอก็เลือกที่จะไม่ปกป้อง นะ เลือกที่จะไปปกป้องผัวเลือกที่จะไปปกป้อง คนชั่วที่เขามาย่ำยีแม่ตัวเอง นี่ก็บอกให้รู้ว่าเธอไม่ใช่คนดีนะเธอนะคนดีคือคนที่รักพ่อรักแม่คือคนที่ปกป้องแม่ พี่น้องอาจจะทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติ นะจะทะเลาะกันยังไงต้องเอาแม่ยกไว้เหนือหัวอย่าเอาแม่มาเล่นเด็ดขาดต่อให้แม่ถูกใครย่ำยีพูดจาไม่ดีใส่เราเป็นลูกนะคะเราก็ต้องปกป้องท่าน ช่วยเหลือท่าน รักษาจิตใจท่าน ใครก็ตามที่มาย่ำยีแม่กู มึง ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ นี่คือเธอต้องทำแบบนี้แต่เธอบอกว่า ไม่อาจไปห้ามใครก็ได้โอเค ถือว่าเธอ ยอมเตรียมยอมรับชะตากรรมในวันข้างหน้าแล้ว สักวันหนึ่งก็จะมีคนพูดกับเธอว่า ไม่สามารถที่จะปกป้องเธอได้นะเธอจำปากพี่ไว้ นะจ๊ะ คำพูดนี้จะกลับไปหาเธอในเร็ววันนี้แหละ แล้วไม่ต้องมาเรียกร้องให้ใครช่วยเพราะวันนี้แม่ของเธออยู่ถูกย่ำยีเธอก็ไม่ปกป้องท่าน กูละสงสารคุณยายสมควรจังเลย ที่มีลูกเลวๆอย่างมึง ขนาดแม่น้องชมพู่เขาไม่ค่อยได้คุยกันแต่เขาก็ยังนึกอยู่เสมอว่า ยายสมควรคือแม่ของเขา แม่จะไปหาเขาหรือไม่ คำว่าแม่ยังอยู่ในใจลูกทุกคน รวมทั้งกูด้วย กูเคยผิดพลาดเหมือนกันกูเคยไม่รักแม่วันนี้กูรักแม่สุดหัวใจเลยเพราะบาปกรรมที่ทำกับแม่มันยิ่งใหญ่เหมือนเราว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทรว่ายยังไงก็ไม่ถึงฝั่งเพราะเราทำกรรมกับคนที่ให้ชีวิตเรา เถิกมึงต้องเข้ามาดูกูนะ นี่กูไม่ได้พูดกับมึงด้วยความเกลียดชังแต่กูพูดให้มึงรู้ว่าเวรกรรมนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินถ้าเราทำกับพ่อกับแม่น่ะ มึงอย่าคิดว่า ช่วยแม่ได้ตามอัตภาพ ตอนนี้มึงช่วยแม่ได้เต็มที่เลย มึงมีทั้งเงินมีทั้งบารมี แต่ทำไมมึงเลือกที่จะไม่ปกป้องแม่ แค่มึงพูดคำเดียว ไอ้ผีเมาช่องคลอดนั้นมันต้องหยุด แต่มึงก็ไม่พูด เพราะมึงกลัว มึงกลัวเขาจะไม่ให้ตังค์มึงเหรอ มึงกลัวเขาจะไม่ช่วยปกป้องด่าคนแทนมึงเหรอ ถ้าเป็นกูนะ กูไม่สนใจเลย แม่กูต้องมาที่หนึ่ง นะเถิกนะ วันนี้ ก็ เอารอบนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบหนึ่ง นะจ๊ะ FC ที่น่ารักของ พี่ทุกคนนะคะ ส่วนสัมภเวสีจะมาดิ้นตายไงก็เรื่องของมึง โอเคป่ะ บ๊ายบาย